บริษัท ยูบิลลี่ เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัดมหาชนนะคะ เราจัดจำหน่ายเครื่องประดับเพชรค่ะ ภายใต้แบรนด์เพชรยูบิลี่ซึ่งเราก็เติบโตจากความเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ อย่างอันเองเนี่ยเป็นรุ่นที่ 4 ของครอบครัวที่มาดำเนินธุรกิจนี้ต่อค่ะ ต้องบอกว่าแบรนด์เพชรยูบิลี่นะคะ เราเติบโตจากคำว่านวัตกรรมมาโดยตลอด สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเราได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมอัญมณีในประเทศไทย เรามีโอกาสที่ดีในการที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของเป็นผู้นำองค์กร ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมหรืออุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยถือว่ามันเป็นบทบาทที่มีความท้าทาย แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นการสร้างคุณค่าในตัวเรา แต่ว่าทุกวันต้องทำงานอย่างมีความสุขค่ะ อันถือว่าอันโชคดีนะคะ อยู่ในยุคที่มีเทคโนโลยี support ในการทำธุรกิจ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการให้เรื่องข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์เองก็ตาม สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะสร้างโอกาสในการขายที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล นอกเหนือจากนี้เนี่ยอันว่าในธุรกิจของเราเองเนี่ยอย่าง inventory หรือ stock สินค้าก็คือเครื่องประดับเพชรเนี่ยมันเป็นหัวใจแล้วก็เป็นสินทรัพย์หลักของธุรกิจ เราก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ค่ะในของ Jubilee เองเนี่ยเทคโนโลยีของ True ที่เราได้ใช้อยู่นะคะ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเทคโนโลยีหลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์พื้นฐาน ซึ่งใช้ทั้งหมดเลยใน back office ของเรานะคะ เรื่องของอินเทอร์เน็ต แล้วก็เรื่องของ True Move H ค่ะ สำหรับ TrueBusiness เนี่ยกับทาง Jubilee เนี่ยเราเหมือนกับว่าเป็นพันธมิตรกันนะคะ คือ Jubilee เนี่ยก็จะขาดเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ ด้วยรูปแบบของ business model ของเราในการที่จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมเนี่ยทุกภูมิภาคทั่วประเทศ การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองหาคู่ค้าหรือพันธมิตรต่างๆเนี่ยในการที่จะ พัฒนาธุรกิจเนี่ยไปร่วมกัน อันว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยได้ตั้งแต่ ลูกค้าเนี่ยเดินก้าวเข้ามาใน area ละซึ่ง TrueBusiness เองเนี่ยทำให้องค์กรเนี่ยมันเติบโตไปเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สร้างหลากหลายธุรกิจนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันว่ามันสามารถที่จะมาวางแผนร่วมกันในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้ครบ 360 องศาในทุกๆมิติของ Jubilee ที่เราดำเนินธุรกิจอยู่ค่ะ